มาแล้วครับจังหวะนี้เบอร์2ไปแล้วนะครับ โดยที่ไม่รอเพื่อนแม้แต่สักวินาทีเดียวนะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็มาอีกด้านหนึ่งกับที่ไปของเบอร์2นะครับ ไม่รู้ว่าด้านไหนจะเจอศัตรูก่อนกันนะครับ แต่ตอนนี้เราก็วิ่งอ้อมมาเรายังไม่เจอใครเลย แต่เราก็เจอแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้2ตัวเรียบร้อย มันใช้ มีดอิโต้ฟันเราซะแล้ว <laughs> เขาเรียกคาตานะ โอ้ ตายก่อนเพื่อนเลยครับ จังหวะนี้ แล้วตัวนี้ว่าไงครับ ดูเหมือนว่าจะแต่งตัวอย่างตึงเลยครับ ไม่รู้ว่าจะโหดเหมือนชุดหรือเปล่า เพื่อนมาแอบอะไรตรงนี้วะเนี่ย เพื่อนร่วงกันหมดแล้วนะครับ เบอร์1ตัวสุดท้ายเบอร์1ว่าไงครับ จังหวะนี้จะโดนหมอกบีบหมอกบีบแล้วนะครับ เพื่อนไม่รีบเข้า โอ้โห เรียบร้อย แต่งชุดอย่างตึงแต่ดูเล่นสิครับเพื่อน เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ฮะ โอ้โห จบกันเลย ดูหน่อยว่า ตอนนี้ เบอร์1เราจะโยนเกมอีกหรือไม่ อย่าโยนเกมได้ไหมครับ เพื่อนขอละกันนะ ว่าอย่าโยนเกม ถ้าโยนเกมแบบนี้มันก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ป่ะ คือมาโยนเกมคือแบบ ความหวังอยู่ที่คุณล้วนๆเลยเบอร์1เมื่อกี้ คุณมีสิทธิ์ที่จะชนะด้วยซ้ำไป <laughs> เพราะคุณไม่บวกกับใครเลยอะ โอ้ย ยิงครับจังหวะนี้ เอ้ย โดนลัด กูจะไม่ยิงแล้ว ถ้ายิงจะโดนลัดแบบเนี้ยฮู้ คิวผมก็ไม่ได้กับเขาเลยเมื่อกี้ เรียบร้อยล่วงหนึ่งขออนุญาตซ้ำก่อนละกัน ก่อนที่จะมา คนมาชุบนะครับผม แล้วก็ซ้ำตัวนี้ให้ตัวที่ลัดเพื่อน เอ้า เฮ้ย airdrop ยังไม่ทันเก็บนี่ โอ้โห จบกันแล้วผมยังไม่ทันเก็บอะครับทุกคน แล้วอยู่ดีๆคือแบบ หายไปไหนเฉยเลย airdrop เรียบร้อย โดนตุ๋ยหลังซะแล้ว ไม่รู้นะครับว่าผมโดนได้ยังไง ตอนนี้เหลือเบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์4นะครับ มาดูกันซิว่าตี้เราจะไหวหรือเปล่า ฮะ ดูทรงแล้วน่าจะไหวอย่างแน่นอน ถ้าเหลือ2คนแพ้1ขึ้นมานี่แบบอับอายจัดเลยนะ โอ้ย แล้วเหลือไอ้ตัวเยือนเกมอีกแล้ว ตัวเยือนเกมเอ้ย ขอร้องเล่นดีๆได้ไหมเพื่อน โอเคล่วงหนึ่ง ล่วงแล้วครับจังหวะนี้ดูเหมือนเขา จะโชว์โหดโชว์ตึงซะแล้วนะครับตานี้ เหลือตัวสุดท้าย อ้าว ชนะเฉย ชนะแบบงงๆ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ <laughs> 1เท่าแล้วนะครับผมจังหวะนี้ แต่ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่โหลก็ร้องโหลเนี่ยแหละ <laughs> ไม่น่าจะติดท็อป2อย่างแน่นอนเลยอะ ดูจากการ เล่นของเราแล้วเหมือนฝีมือเราตกไปเยอะมากเลยนะครับผมจังหวะนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตกเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห เพื่อนโชว์แรงแดงครับ ถ้าเต้นแรงแดง โอ้โห ตึงจัดเลยครับจังหวะนี้ โอ้ถ้าโชว์แรงทองนี่เจ้า ชมว่าเทพเจ้าเลยเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอก แรงแดงใครๆก็เคยขึ้นเนาะหรือว่าทุกคนไม่เคยวะผมก็ไม่รู้อ่ะผมว่าแรงแดงมันน่าจะขึ้นง่ายนะครับผม สำหรับผมนะ ผมเข้าไปบวกผมว่าผมน่าจะแพ้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมจะไม่บวกดีกว่าเนาะจังหวะนี้ผมจะหาจุดที่แบบว่า เข้าแบบรับหลังอะพูดง่ายๆเลยตุ๋ยหลังอะถ้าเข้าต่อหน้ามีสิทธิ์ที่จะแพ้สูงมากเลยนะครับอ้าว แล้วเพื่อนเราล่วงเฉย แล้วตัวเมื่อกี้นี่มันยิงเราหายไปไหนแล้ววะ สงสัยจะวิ่งไปหาเราแล้วอย่างแน่นอนเลยนะครับผม ช่างเหอะเอ้ยโดนยิงนี่ไงจ๊ะ ไหวหรือเปล่าไม่ไหววะโอ้ ตึงกันเกิน 2-1 เฮ้ย ไม่แบบจะพูดว่าฝีมือเรา ด้อยไปกว่าเดิมเลยคือแบบเล่นไม่ออกจริงๆว่ะ ไม่รู้ว่า ต้องทำไงที่แบบจะโชว์ประสิทธิภาพเก่งๆเหมือนคนอื่นได้อะครับ ผมถามหน่อยสิผมต้องทำยังไงครับเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเราไปขวามือดีกว่าเนาะให้เพื่อนไปซ้ายมือแล้วกัน เบอร์หนึ่งตามมาโหสุดยอดเลยเบอร์หนึ่งตามคนเก่งมา <laughs> ชมตัวเองสักหน่อย ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้เก่งแล้ว <laughs> ต้องชมซะหน่อยมันจะได้จะฮึกเหิม ทำให้ตัวเราเองอ่ะมีกำลังที่จะแบบว่าเล่นนะครับผมจังหวะนี้ ไปแล้วละกันเหมือนว่าจะเห็นตัวหนึ่งนะครับนี่ไงตัวหนึ่งโอ้ ตอนแรกผมเห็นว่าเขาอยู่อีกข้างหนึ่งนี่ว่า ก็คือฝั่งบันได ที่แท้อยู่ตรงริมกำแพงจบกันเลยครับ เบอร์สองเรายิงได้รัวๆแล้ว แต่ดูเหมือนว่าตัวผู้หญิงนี้จะไม่มองไม่เห็นข้างบนนะครับผม แล้วยังไงครับเบอร์สองตัวสุดท้ายเบอร์สองจะแบก ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้จะสามารถ พาทีมเราตีเสมอกับฝั่งนู้นได้หรือเปล่า ฮะตอนนี้ เรียบร้อยแล้วเบอร์สองดูเหมือนจะโชว์ว่าวไปหนึ่งดอกแล้วนะครับผม เหลือกี่ตัวไม่รู้แต่ดูทรงแล้วน่าจะแบบ หลายตัวอยู่มั้งเรียบร้อยงัดเข้าหัวด้วยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับเบอร์สอง ลูด P90 งัดขึ้นหัวได้ยังไงครับเนี่ยทั้งที่เขาอยู่ที่สูงกว่าที่สูงมักจะได้เปรียบกว่าที่ต่ำแต่มันก็ไม่จริงผมพูดแล้วมันไม่จริงเสมอไปหรอกครับ เฮ้ย เอาแล้วว่าเบอร์สองตั้งไงวอลล็อก <coughs> เฮ้ยหลอกไปหนึ่งจุดยังไงแพ้โอ้โห โอ้โห จามอยู่ได้กูเนี่ยนะจะจามเพื่ออะไรครับเนี่ย นะตอนนี้สกอร์3-1รอบตัดสินของฝั่งโน้นแล้วนะครับผม คือแบบ เมื่อกี้ <laughs> กำลัง พากมันๆเลยจามเฉยเลยสงสัยเบอร์2คงบอกว่าไอ้ห่า พากไม่มันเลยถ้าพาก แบบไม่จามเมื่อกี้นะบอกเลยว่า ชนะไปแล้วพากติดขัดโดยที่มีจามขึ้นมายังไงก็แพ้เพราะคำพากของผมมันมักจะแบบว่า ส่งผลให้เพื่อน เก็บชัยชนะได้อยู่แล้วจริงเหรอวะกูก็พูดไปงั้นแหละเนาะ <laughs> ครับเฮ้ย เหมือนเห็นจะชุดสีชมพู เปิดโคโน่รอเลยเลยกัน คุณไม่เห็นโคโน่ผมหรอกเข้าหัวไปหนึ่งดอกเรียบร้อย อ๋อไม่ปิดเท้านะจ๊ะไม่ปิดเท้านะจ๊ะ โอ้ยลูกซองสนัดยิงระยะไกลไม่ถึงหรอวะเพื่อนไม่ถึงหรอครับเรียบร้อย สู้ไม่ได้วะ เล่นเต็มที่แล้วผมพูดตรงๆเลยว่าผมเล่นเต็มที่แล้วนะครับ แต่ก็ยังสู้ไม่ได้ว่าโห เบอร์2สายแบกเรายังไงครับจังหวะนี้เอ้ย ดูเหมือนว่าเบอร์1ก็แบกได้เหมือนกันนะเนี่ยจังหวะเนี้ย ชบแล้วเบอร์3เหลือตัวสุดท้ายเบอร์3ไหมเพื่อน ไม่รู้นะครับว่าตัวสุดท้ายอยู่ตรงไหนจะดูทรงแล้วนี่ไงตัวสุดท้ายน่าจะใช่อย่างแน่นอน เอ้าไม่ใช่นี่หว่าแสดงว่ามันมี เหลืออยู่อ๋อชุดสีชมพูนั่นไงไอตัวสีชมพูที่มันแบบว่าตึงที่สุดในกลุ่มฝั่งนั้นแล้วอย่างแน่นอนเลยนะครับตึงแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์จะชนะ 3-1 อย่างแน่นอนแต่ถ้าเขาชนะ 3-1 ก็ถือว่า มึงเทพเกินเลยเนี่ย เปิดโคโน่พันยาเลยเหรอหนีไม่พ้นหรอก แค่นั้นแหละผมพูดแล้วว่ายังไงก็หนีไม่พ้น เพราะข้างหลังเขามีไอวอลป้องกันไว้นะครับแล้วข้างหน้าคือแบบว่าโคโน่เขากำลังจะหมด ตอนนี้เราเริ่มตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม2-3ยังไงครับตอนแรกดูเหมือนว่าเบอร์1จะอ่อนให้นะครับพอเริ่มเกมตั้งแต่รอบที่2ขึ้นมาดูเหมือนว่าเบอร์1กำลังจะเอาจริงขึ้นเรื่อยๆจริงขึ้นเรื่อยๆจนจังหวะนี้ ดูเหมือนว่าตี้เราจะมีโอกาสที่จะสามารถตีเสมอ 3-3 เขาได้นะครับผมเอาแค่ตีเสมอไว้ก่อนนะ <laughs> ยังไม่คิดเรื่องชนะถ้าคิดเรื่องชนะทีไรทีมเรามักจะแพ้โดยตลอดเลยนะครับผม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเวลาคิดเรื่องชนะมักจะแพ้ตลอดเลย เราต้องคิดเสมอไว้ก่อนนะครับให้มันเสมอ 3-3 ไว้ก่อน มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนเลยเรายิงเองโอ้ยเจ็บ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  โอ้ยทำไมปืนนี้มันไม่ล็อกเป้าให้เราวะมันไม่ช่วยเล็งเราเลยอะครับปืนเนี้ยโอ้โห ตั้งไอ้วอบังหน้าผมอีกนี่ เดี๋ยวยิงอัดใส่ตัวเลยดีกว่าตั้งไอ้วอบังทำไมเนี่ย เบอร์4ข้างหลังมาก็ไม่เห็นเลยไงเพื่อนเอ้ยผมไม่น่าจะสู้ไหวว่ะเฮ้ย damage แรงอยู่นะปืนเนี้ย ACBO อะไรเนี่ย damage แรงอยู่ เพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบมาชุบแล้วหน่อยเพื่อนเอ้ย มาชุบผมหน่อยครับ ก่อนที่ผมจะตายตามไปเลยโอเค นายต้องเห็นแก่เราดิเราเก่งไว้ตัวนั้นอยู่แล้วแหละ เออ ค่อยไปชุบผู้หญิงขออนุญาตพันยาแป๊บนึง คือแบบ รอบนี้ตี้เราจะต้องไม่ตายสักตัวเลยนะครับผมจังหวะนี้ มียาไหมเพื่อนมียา โอ้โห เก็บยาไปกันหมดเลยอะแล้วผมไม่มียาพันแล้วครับ อยู่ใน skill อโลกเนี่ยแหละ น่าจะแบบช่วยเพิ่มเลือดได้มากอยู่ อ้าว เสมอแล้วเหรอเนี่ย เสมอไวเกินไปเปล่าครับ ตอนแรกนึกว่าจะแพ้ซะแล้ว รับตัดสินทั้งคู่ครับมาวัดกันเลยว่าตาสุดท้ายของ ทั้งคู่จะเป็นยังไงครับ ระหว่างตี้เรากับตี้ฝั่งตรงข้ามนะครับ เขาจะสามารถ เก็บชัยชนะเราได้หรือเปล่า หรือว่าตี้เราอาจจะแพ้เขาก็เป็นได้นะครับผม เราจะไม่ ยกยอตี้ตัวเองอย่างแน่นอน พอยกยอมัน ก็มีสิทธิ์ที่จะแบบแพ้ได้อย่างมากมายก่ายกองเลยนะครับผม จังหวะนี้ ดูเหมือนว่าเราจะทิ้งของไปก่อนแล้วกัน ทิ้งเสร็จปุ๊บเราค่อยวิ่งตามเพื่อน ถ้าเราวิ่งไปก่อนเรามีสิทธิ์ที่จะร่วงก่อนนะครับ เพราะว่าฝีมือเรา drop มากเลยนะครับ ในตาเนี้ยในเกมเนี้ยครับผม โอ้โห พอโผล่มาก็เรียบร้อยแล้วครับ 3-1 แบบนี้ใครจะไปไหว ขนาดมาที่หลังเพื่อนนะครับ เนี่ยยังสู้ไม่ได้เลย เฮ้ย เพื่อนยิง AWM โคตรแม่นเรียบร้อยร่วงหนึ่ง เหลือกี่ตัวนะครับ น่าจะเหลือ3ตัวสุดท้ายแล้ว ดูเหมือนว่าหมวกม่วงตัวนี้จะไม่ซ้ำตัวที่มันยิงร่วงนะครับผม แต่ก็ใช่ว่าตี้เราจะแพ้ เรียบร้อย เบอร์4ยิงร่วงอีก1คน เหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายหรือเปล่า น่าจะเป็นตัวสุดท้ายอย่างแน่นอนเรียบร้อย